ดูค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้น่าจะอิ่มเอิบมีความสุขเนาะ
มีความสุขทุกวันครับ
อืมยังไงมันเป็นความสุขมันมาจากอะไรยังไง
มาจากสุขภาพที่ดีครับแล้วก็มีสุขภาพกายใจกายที่กายที่ดีและสุขภาพใจที่ดี
อ๋อเหรอ อ่าใจน่าจะเยอะกว่ากายปะ
ครับ พอๆกันครับ
อ๋อ ใช่ก็แบบคอนเสิร์ตมันโซเอาอะเนาะอืม
อ๋อใช่ครับบัตรคอนเสิร์ตโซเอาครับก็ได้
อืมเป็นไงบ้าง
ถ่าย vlog ถ่าย vlog แจกจ่ายความสุขให้กับแฟนๆเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อืมตอนแรกที่รู้ว่าแบบมันโซเอาอะเป็นยังไงบ้างนาทีแรกที่แบบสองรอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รอบแรกก็ดีใจ
อืม
รอบแรกดีใจพอพอรอบแรกอะเราเราเห็นว่าบัตรมันโซเอาในเวลาที่ค่อนข้างที่จะไว
อืม
เราก็รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยอะวันแรกอะมีคนดูเยอะละ
อ่า
วันที่สองอะถ้าถ้าโซเอาไม่โซเอายังไงเราเราไม่ซีเรียสเราแค่อยากให้คนมาดูโชว์ที่เราตั้งใจจะทำมากกว่า
อ่า อืมแล้วพอที่สองปุ๊บ
ก็กรี๊ดสิครับกรี๊ด
ดีสิครับ
<laughs> กรี๊ดกรี๊ดเลยครับ
เออ
กรี๊ดเลยเพราะว่าแบบว่า เราไม่คิดว่าแฟนคอนครั้งแรกของเราจะมีคนมาดูถึงสองรอบ
อืม อืม
แล้วก็เต็มทั้งสองรอบด้วยรู้สึกว่า
อ่า
ก็จะตั้งใจซ้อมมากๆแล้วก็ตั้งใจเลือกเพลงมากๆครับให้ทุกคนได้คุ้มค่าบัตรที่เสียไปกับการมาดูจูเนียร์กับมาร์คแน่นอน
อืม อืมคนแรกที่เราแบบต้องแชร์เรื่องราวดีๆนี้ทันทีคือใคร
ฉันอ๋อไม่ใช่จูจูโทรไปหา <laughs> ติดกันเองเกินไง
อ่า
จูโทรไปหาเนี่ยครับมากับแม่ยุ้ยครับ
อ่า อ่า อืม
บอกว่าโซเอาแล้วนี่เขารับสายเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาอยู่ในเหตุการณ์ก็โซเอาแล้วครับแล้วก็
เออเออ อืม
แล้วก็เออยินดีด้วยกันทั้งสองคนครับแล้วก็น้องมาร์คเขาก็ตอนนั้นเขาทำงานอยู่ด้วยอยู่ต่างประเทศก็
อ่าอ่า
ยินดีกันไปครับ
อืมนอกจากความตื่นเต้นอะอะไรมันเพิ่มเข้ามาอีกนะสำหรับตัวเอง
จริงๆอ่ะรู้สึกว่ากดบัตรอ่ะ
อืม อืม
กดดันนะแล้วก็เครียดกว่า
อืมอืมอืม
ซ้อม
อ่า
กว่ากว่ากว่าซ้อมแต่ตอนนี้เลือกเพลงก็เครียดเหมือนกันเพราะว่า choice มันเยอะเหลือเกินคือไม่รู้ว่าจะ คือจูเป็นพวกพวก type ที่แบบว่า ยังไม่อยากรีบตัดสินใจกับกับโชว์ไหนสักโชว์หนึ่ง
อ่า อ่า
อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ารู้สึกว่าเราเปิดโอกาสให้เผื่อว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าไงคือกลัวแบบว่าอ่ะเราอยากร้องเพลงนี้แล้วเราฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อ๋อ อ่า
แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราไปเปิดวิทยุแล้วมีเพลงที่เราถูกใจกว่าขึ้นมาทำไงอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
อะไรเงี้ยอืมครับ
เราเราอาจจะพอ final แบบว่าสองอาทิตย์ก่อนงานนี่ป่ะ
ไม่
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ได้
ไม่ขนาดนั้นเอาเดี๋ยวซ้อมไม่ทัน
ไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่ถามมาดูเขาจะไม่ให้ผ่านตั้งแต่แรก
อ๋อ ไอ้เรื่องอย่างนี้ตอนนี้ตอนนี้กับมาร์คเป็นยังไงบ้างคุยกันว่ายังไงบ้างหลังจากที่มันแบบเออโซเอาเรียบร้อยละอะไรเงี้ย
<laughs> ตอนนี้เราก็ตั้งใจทำโชว์ครับคือเรา
อืม
คิดกันว่าเราอยากที่จะทำโชว์ให้มันหลากหลายหลายรูปแบบให้คนดูได้ดูแบบว่าครบเครื่องเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งจูกับมาร์คก็อยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งแล้วครับก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กันมาแบบมากพอแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราทำอะไรได้บ้าง
อืม อืมอืม อ่าลองเต้นได้หมด
ไม่รู้ต้องไปดูเออ
ไม่รู้ <laughs> ยังไงเดี๋ยวนี้
ต้องไปดู
เดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบว่าโหนสลิงตีลังกา
เหรอครับ
แบบเอออะไรมีแบบว่าเอออะไรอย่างเงี้ยฉีกเสื้อเขาบอกอ่า
ฉีกเสื้อ
เออ พี่ไม่ได้พูดข้างหลัง
ใครพูด
ข้างหลัง
ใครพูดใครอยากดูครับฉีกเสื้อไม่มีใครอยากดูฉีกเสื้อ
เออ เออ
ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันในคอนเสิร์ตดีกว่าว่าจะทำอะไรบ้างก็น่าสนใจนะสลิงก็น่าสนใจดี
อ่า อ่า
มีไหมนะไม่รู้
อ๋อเอาข้างหลังมีถามอีกว่าฟิตหุ่นรอหรือยัง
ครับ ให้ข้างหลังมายืนตรงนี้ไหมครับ
ใช่พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ให้ข้างหลังมายืนตรงนี้ยังไงนะครับ
เออฟิตหุ่นรอหรือยังเขาฝากมาอ่ะ
รู้จากไหนจ๊ะรู้จากไหนครับ
เออ
ติดตามเหรอครับติด
เออเขาเห็นเขาฟิตนงฟิตเนสอะไรอย่างงี้ไง
ก็มีครับเพราะว่าเราต้อง
อืม
เราร้องกันสองคนแล้วก็ระยะเวลามันสองชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยเราก็
อืม อ่าอ่า
เราก็กลัวว่ามันจะไม่ไหวก็เลยต้องแบบว่าฟิตร่างกายซ้อมให้มันหนักครับเพื่อที่ว่าจะยืนได้สองชั่วโมงแบบที่ไม่ปวดหลัง
อืม อืม เออเราเพิ่มสักชั่วโมงเป็นทอล์กโชว์ด้วยได้ไหม
อยากฟังไหมครับ
อยากนะฟังคุณพูดเออฟังมาร์คพูดไหม
อยากฟังมาร์คพูดมากกว่าจริงๆเราทำมาเป็นทอล์กโชว์ให้มาร์คดีไหม
ใช่ เออ
สักชั่วโมงหนึ่งเป็นไอเดียที่ดีแต่ว่าถ้าขายมาร์คไปเขาอาจจะ
เออ
มีการดุกลับมา อาจจะไม่พอใจครับ
เอออย่างจูเองอยากเห็นมาร์คทำอะไรคะที่เรารู้สึกว่าแบบว่าเปลี่ยนตัวตนเขาไปเลยอะ
จริงๆมีนะ
คุณขอร้องเขาไว้หรือยัง
อะไรนะครับ
คุณไปขอร้องเขาไว้หรือยัง
ขอร้องว่า
อยากให้เขาทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังแต่มีไม้ตายอยู่เดี๋ยวถ้าสมมติว่าคือตอนเนี้ยอยากเห็นมาร์คทำหลายอย่างมากแต่เชื่อว่ามาร์คจะทำทุกอย่างตามที่จูขอไม่ได้
ยัง เออ อ่า
มาร์คเขาคงแบบว่าอยากทำในสิ่งที่เขาอยากทำเหมือนกันแต่เดี๋ยวมีไม้ตายเดี๋ยวจะเดี๋ยวถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าอยากเห็นอันนี้ที่สุดเดี๋ยวจะไปขอมา
อืม อ่าแล้วไม้ไม้ตายมันคือยังไง ไม้ตายขยี้กันมา
จูชอบคนที่กระซิบอยู่ข้างหลังมาก
นี่เหมือนมีพลายตอนเนี้ยเหมือนมีพลาย
ไม้ตายมันคือยังไงบ้าง
อืม
คือจริงๆเราทำตามที่เขาขอมาบ่อยแล้ว
อ่า
คือไม่ว่าเขาจะอยากได้อะไรเนี่ยก็ยกให้หมดเลย
โอ
แล้วก็ยินดีที่จะทำให้หมดเลย
้ อืม
ถ้าเป็นถึงตาที่เราขอแล้วเขาคงไม่อยากที่จะปฏิเสธเราหรอกมั้ง
อ่า อ๋อเรียกว่าใช้แต้มบุญที่ทำให้เขาทั้งหมด
ใช้แต้มบุญหน่อย
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋ออ่ะ
เพราะฉะนั้นใครใครใครที่อยากเห็นมาร์คทำอะไรเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีไอเดียเนี่ยสามารถโยนเข้ามาได้นะครับ
อ่ะ
จูจะใช้แต้มบุญของจูเนี่ยเพื่อการขอมาร์คเอง
อ่ะ
ถ้าสมมติว่าจูเห็นว่าความคิดเห็นนั้นเป็นที่ถูกใจ
อ่ะ อ่ะ อ๋อไม่ต้องขอมาร์กแต่มาขอจูแทน
ครับ ขอจูก่อนเพราะเดี๋ยวจูใช้แต้มบุญของจูเองครับ
อ๋อยังไงแล้วคุณจะเป็นคนอนุมัติด้วย
จูเป็นคนอนุมัติครับ
สมมติเขาบอกว่าอยากเห็นน้องมาร์คถอดเสื้อ
ใครบอก
อ๋อไม่มีเหรอไม่มีสมมติมันคือเหตุการณ์สมมติหรือสมมติสมมติ
<laughs> เห็นน้องมาร์คถอดเสื้อ เขาจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าจูอยากเขาอาจจะมีโชว์ที่เขาอยากจะถอดเสื้ออยู่แล้วก็ได้ใครจะไปรู้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า คุณก็อนุมัติ
ก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นความสุขของเขาแล้วมันเขาเป็นสิ่งที่เขาอยากโชว์ก็
อ่า
ยินดีครับ
อ๋อ แล้วทีนี้บัตรหมดเนาะมันก็เกิดเหตุการณ์ต้องจองตั๋วเครื่องบินต้องจองไปจังหวัดหนึ่งที่ประเทศเหนือหรือว่าจองก่อนเหรอคะ
อ๋อ จริงๆจองก่อนตั้งนานแล้วครับ
ว้ายเหรอยังไงสิ
คือ คือจริงๆอ่ะเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าไอการผูกด้ายแดงของเราเนี่ยมันเป็นมันแบบว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่า
อ่า
เพื่อนเรามีกันหมดแล้วคนรอบตัวเรามีกันหมดแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันมันมันยากลำบากนะกับการที่ว่าเป็นเรื่องดีสิที่แบบว่าเราจะบินไปทำบุญด้วยกันแบบสักทริปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจริงๆอ่ะไม่ได้คิดว่าจะไปก่อนคอนเสิร์ตหรือหลังขายบัตรอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่าอยากไปให้เร็วที่สุดก็เลยหาคิวที่มัน
เออ อ่า อืม อืม อ่า
match พอดีมันได้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดพอดีก็เลยแบบว่าอ่ะไปพร้อมกันทีเดียวเลย
อืม อ่าข้างหลังบอกว่ารีวิวหน่อยเชียงใหม่เป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็ฝนตกครับเชียงใหม่ก็ฝนตกแบบว่าขอพรก็ฝนตกอะไรอย่างงี้
อ่า
คือไม่ ขลังจริงไหม
อ่า
ดีจริงไหมเดี๋ยวต้องมาดูว่าถ้าสมมติมีทริปที่สองแสดงว่าต้องบินไปแก้บนเออ
อ๋อ อ๋อเราจะการันตีด้วยทริปที่สอง
ใช่ครับการันตีด้วยทริปที่สองว่าเชียงใหม่เนี่ย
อ่า อ่าอย่างการที่ผูกให้กันเนี่ยรู้สึกว่ามันขลังขึ้นไหม
ของจริง รู้สึกว่ารู้สึกว่าเป็นการให้พรกันมากกว่า
อ๋อ
มีความแบบว่าอ่ะเออแบบว่าถ้าคุณเจอปัญหาอะไรมาแบบว่าเดี๋ยวผมจะอยู่เป็นเพื่อนนะแบบแบบผมจะคอยแก้ปัญหาให้คุณถ้าแบบว่าผมเจออะไรคุณก็ต้องอยู่เป็นเพื่อนผมเหมือนกันนะครับ
อืม อืมตอนผูกพูดแบบนี้เลยปะ
ไม่ไม่พูดครับ
อ๋อไม่พูดอ๋อ
<laughs> คิดในใจเพราะถ้าพูดออกมาเดี๋ยวคำอธิษฐานมันจะไม่เป็นดะดังฝันครับ
อ๋อคิดในใจ อ๋อ อ่ะเราพูดออกมาแล้วอ่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ยินไงก็เราก็อย่าไปแชร์ให้เขาได้ดูแล้วกันนะ
อ๋อ เอาเหรอ เอาเหรอ
<laughs> เออไปแชร์ให้เขาได้ดูครับ
เออแต่เขาก็แซวว่าก็หวานอยู่นะเชียงมงเชียงใหม่อะไรเงี้ย
<laughs> เหรอครับ
เออ
ก็
มะเขือเทศหวาน
จริงปกติ
อ๋อ
ปกติแค่เราแค่แบบว่าจริงอยู่ด้วยกันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแค่แค่ไม่ค่อยได้แบบว่าถ่ายลงเฉยๆนานๆทีจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูครับถือว่าเป็นกำลังขวัญกำลังใจที่ทุกคนแบบว่าช่วยกันกดบัตร
อืม อืม สามนาทีนี่สั้นไปไหมบอกที่ลง
จากความยาวเต็มนะ
อ่ะ
ประมาณสิบห้านาทีได้อ่ะ
สิบห้านาที
มีความยาวเต็มอะเยอะแต่ว่าตัดออกไปเยอะครับเพราะว่าเพราะว่าช่วงที่เราคุยกันแบบไม่มีนะไม่มีเนื้อเลยมีแต่น้ำอย่างเดียวมันเยอะ
อ่า อืม อืมอันนี้คือเขาอนุมัติหมดเลยให้ลงตอนส่งไปเขามีแบบว่าขอตัดอันนี้ไหมนั่นไหม
ครับ เขาก็บอกว่าเราแบบตรงนี้มันยาวไปไหมคุยคุยตรงนี้มันเดี๋ยวคนจะไม่คนจะไม่อยากดูหรือเปล่าอยากอยากดูอย่างอื่นอยากดูแบบว่าเนื้อเนื้ออะไรเงี้ยเราก็ตัดแต่เนื้อเนื้อเนื้อไป
อืม อ่า เออ อ๋อแล้ว
ครับ แต่แต่แต่ไม่มีน้ำให้ดูนะครับไม่มีน้ำ part สองให้ดูไม่มี
ไม่มีอีกแล้วเนาะ
uncut version นะครับ
ไม่มี uncut นะ
ไม่มี uncut version นะครับถ้าสมมติว่าอยากดูก็ไปรอติดตาม part สองกันเลยทีเดียว
อ๋ออ่าอ่ะโอเคงั้นสุดท้ายมีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมในเรื่องในแบบทั้งแบบทั้งบัตรบทด้วยอะไรด้วย
ครับก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากๆ แบบจริงๆ เลยครับ ที่คอย support ทั้งจูเนียร์แล้วก็มาร์คครับ ที่ทำให้ fan con ครั้งแรกของเรานะครับ มีคนมาดูเต็มทุกที่นั่งเลยครับ สัญญาว่าจะทำโชว์ที่ดี แล้วก็ ตอบแทนค่าบัตรของทุกคนที่ตั้งใจจะมาดูเรานะครับ ขอบคุณมากๆ จริงๆ ครับ เป็นวันที่สำคัญมากๆสำหรับเราสองคนก็อยากให้ทุกคน มาดูแล้วก็มาให้กำลังใจเราเยอะๆครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่มีบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ทาง live streaming นะครับที่ Thai Ticket Major ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ภาพนิ่งก่อนเนาะ ยกมือด้วยจ้า
อ๋อไม่มีแล้วเหรอโอเค
ขอกล้องขวาหน่อยครับ
ขวาลูกขวา